อาจารย์ฮวดงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่นบนสี่ชุดสองตัว สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด ล่างให้เด่นหนึ่ง ชุดสองตัวล่าง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด เลขร้อยมาลัยงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่น สี่ หนึ่ง ห้า เจ็ด เลขชุดสองตัว สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้า สี่แปด หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งห้า หนึ่งแปด ชุดสามตัว เก้าสี่ศูนย์ สามสี่แปด หกหนึ่งห้า เก้าหนึ่งแปด ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ เลขเด่นแปดเข้าหลักสิบล่าง หนุ่มหวยล็อตงวดวันที่หนึ่งมีนาคม ให้เลขเด่นหก เก้า ชุดสามตัว แปดหกหนึ่ง แปดเก้าหนึ่ง เลขชุดสองตัว หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า หกแปด เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าแปด ในงวดวันที่สิบหกกุมภาพันธ์ เลขเด่นสี่เข้าหลักร้อยบน